สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จัดให้นะครับกับเจ้าตัว Nissan Navara นะครับสำหรับโฉมนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นรุ่น สองจุดห้า ตัว E นะครับ ก็คือจริงๆ คือตัวเริ่มต้นนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองจุดห้า ตัว E ตัวนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์ได้มา หกหมื่น กิโลนะครับ ไมล์ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะสามเจ็ดเก้า ตัว Minor Change ตัวใหม่ออกมาเขาทำรถออกมาได้ดีนะครับ ดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ ดูใหญ่ดูน่าใช้งานนะครับ แต่ขุมกำลังก็คือตัวเดิมนะครับ ใช้เครื่องยนต์ สองพันห้า วี ที เอส Turbo นั่นเองนะครับ ได้สีดำเข้ามานะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หกหมื่น เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปชมว่ามันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ว่ามันครบเครื่องขนาดไหนกับราคาเท่านี้นะครับทำไมถึงต้องซื้อคันนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ตัวนี้สังเกตได้เลยเขาปรับหน้าใหม่ ปรับหน้าใหม่หมดนะครับ ดวงไฟตัวนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับ แต่กันชนเนี่ยเขาปรับใหม่ ปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะ แล้วก็จะมีโลโก้นาวาร่าเห็นปะมันนูนๆอยู่ที่กระจังนะครับ นี่นะ ค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างสวย รถดูแพงมากขึ้นนะ ดูหรูดูแพงมากขึ้น เพราะว่าตัวรถ body เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับสำหรับโฉมนี้ก็เป็นดิสคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็น drum นะครับ รถเนี่ยเป็นตัว cab นะครับ เป็นตัว cab cab เปิดได้นั่นเองนะ สองจุดห้า ตัว E นะครับ เป็นตัว King Cab นะครับ ตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีบันไดข้างมีอะไรให้เรียบร้อยนะพี่รถสวยๆเลยนะ รถสวยๆเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านในนะครับ พี่ดูสีนะ เงาวับฉ่ำว้าวมากนะครับ มือเปิดเป็น keyless เห็นไหมนะครับ แล้วก็ตรงไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ ก็มีไฟเลี้ยวปลายกระจกด้วยนะครับ ด้านในสวยนะครับ กระจกนะเป็นนิสสันแท้ เป็นนิสสันแท้นะครับนะพวก central lock อะไรต่างๆนะ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับอันนี้ สองจุดห้า อี นะนะแผ่นเพจนะตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ข้างประตูนะอยู่ข้างประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝาถังไอ้ฝาถังน้ำมันนะครับ ความสว่างหน้าเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็จะเป็นพวก trip A trip B reset trip อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นล็อกความเร็ว เป็นล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวลักษณะพวงมาลัยเนี่ย มันจะเล็กลงแคบลงเลี้ยวง่ายขึ้นนะครับ ตัวระบบไฟหน้าได้เป็นอัตโนมัตินะ ได้ไฟออโต้ กระจกพับไฟฟ้า ล็อกความเร็วนะครับ เลขไมล์คันนี้หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่หกหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ก็เป็นของนิสสันนะครับ มันก็จะมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะ มี Nissan Connect ด้วยแล้วก็คือสามารถเชื่อมต่อตัวบลูทูธต่ออะไรได้ปกตินะ ต่อบลูทูธต่ออะไรได้ปกติเลยนะครับ มีกล้องถอยให้ในตัวนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นอนาล็อกนะ แอร์เป็นอนาล็อกนะครับ แอร์เป็นอนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ด้านล่างก็จะมีจุดชาร์จนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี นะ แล้วก็ตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะกุญแจเป็น keyless อยู่แล้ว แล้วก็เบาะตัวนี้เป็นลายใหม่ เบาะเป็นลายใหม่ สังเกตลายเบาะนะเป็นลายใหม่นะครับ ก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะดูสปอร์ตมากขึ้น น่าใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ King Cab นะครับ cab ใหญ่ เป็น cab ใหญ่นะครับ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม มีแอร์หลังให้ด้วยครับ มีตำแหน่งแอร์หลังให้ด้วยครับ คุ้มไหมครับนะค่อนข้างคุ้มมากนะ สามเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับตัว Navara นะ เป็นตัว สองจุดห้า ตัว E นะ King Cab นะสังเกตมันกว้างมากเลยนะ กว้างมากเลยนะนะครับ คือมันเป็นรถแบรนด์รองนะครับ มันก็เลยได้ออปชันที่ค่อนข้างครบ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของแบรนด์อื่นๆนะครับ มันก็ไม่ได้อะไรแบบนี้หรอกนะครับสีดำเงาวับฉ่ำว้าวเลยนะครับ มีทั้งกล้องถอยไฟหน้าออโต้ มีแอร์หลัง โอ้ สะดวกสบาย มีล็อกความเร็วอีก คุ้มมากนะครับ แล้วก็ก็ยังเขายังคงดีไซน์ไว้เหมือนเดิมนะสำหรับตัวด้านท้าย ตัว ducktail ตำแหน่งเนี้ย มันจะมีมีปีกยื่นออกมานะครับ มือเปิดเป็นสีดำนะ แล้วก็มีตำแหน่งกล้องนะครับ โลโก้นาวาร่านะครับ โลโก้ตัว E อยู่ครบ กันชนท้ายนะ เหมือนของ Black Edition เลยนะครับ กันชนท้ายเหมือนของ Black Edition นะ เอาเปิดไม่ออกต้องเอากุญแจมาไขแล้วมันแหละนะครับ แล้วตัวรถสีดำสวยๆ สองฝั่งเป็นเหมือนกัน สองฝั่งเป็น อ๋อ ผมง้างผิด ผมต้องหงายมือนะ ยืนตำแหน่งผิดนะ แล้วก็ใช้แขนข้างไม่ถนัดด้วยนะครับนะสภาพโดยรวมโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ กับตัวตัว Nissan Navara สองจุดห้า ตัว E นะครับ เป็นตัว King Cab Caliber ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมว่าคุ้มนะ คุ้มนะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่า เอ้ย ตัวใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด มีอะไรต่างจากเดิมอีกไหมนะครับ นะ คือถ้าเรื่องการใช้งานมัน มันครบละ มันครบละนะ อ๋อ ผมรู้แล้ว มัน มันไม่เปิด ผมเปิดสวิตช์ที่รถไว้นะ มันต้องกดปลดล็อกก่อน ฝากระโปรงนาวาร่า เครื่องยนต์คล้ายๆตัวเดิมนะ ตัวหน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะมีท่ออินเทค ท่ออะไรต่างๆ เขาก็เปลี่ยนจากยางเป็นพลาสติกแข็งบ้าง สลับกับยางบ้าง จุดที่มันต้องให้ตัวได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่ารถมันรองรับบูทเนาะ สติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงหนักมากเลยนะ นะ หนักจริงๆ แล้วหัวน็อตไม่มีแกะเห็นไหมครับ แก้มเกิมเนี่ยเดิมหมดเลย แก้มเกิมข้างๆเดิมหมดนะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เดิมนะ คานหน้าเดิมครับ นาวาร่าดูง่ายนะ ตัวคานมันอยู่ข้างบนตรงนี้ มองเห็นนะครับ แล้วก็ตัวล่างก็มองเห็น มองง่ายนะ มองเข้าไปก็เห็นแต่ด้านล่าง เดิมๆแห้งๆพี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามเจ็ดเก้า ครับ กับนาวาร่า สองจุดห้า ตัว E King Cab ขู่ฝากระโปรงหนัก ปิดไม่ลง ไม่อยากทิ้งมันเลย <laughs> ถ้าเกิดทิ้งลงมาเดี๋ยวเสียงมันเข้าไมค์แล้วมันจะดัง นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยพี่ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะครับก็ Nissan Navara สองจุดห้า ตัว E ไมล์หกหมื่นรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับถ้าใครสนใจชื่นชอบ จองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยินดีคืนเงินจองทุกกรณี นะครับผมบอกก่อนนะเพราะว่าเงินจองโอนเข้าบัญชีบริษัทอยู่แล้วหากจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือติดปัญหาเรื่องอื่นๆก็แจ้งเข้ามานะครับแล้วก็คืนมัดจำให้ลูกค้านะครับปลอดภัยสบายหายห่วงครับบริษัทเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ